สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับเนี่ยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็น้องแสนสวยนะครับ ลงมาหานักท่องเที่ยวครับ ลงมาต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ วันนี้ครับ น้องแสนสวยครับ สวัสดีนะครับ ก็ท่านใดที่อยากจะมาหาน้องแสนสวยนะครับ ก็มาได้นะครับ น้องอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เนี่ย มาหาน้องได้นะครับ มาหาน้องได้นะครับ น้องแสนสวยจะลงมาแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ที่น้องจะสวยจะลงมาครับเสาร์อาทิตย์2วันครับ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะครับ น้องก็จะลงมาด้วยนะครับ น้องจะลงมาประมาณสัก10 โมงครับ10 โมงกว่าๆน้องก็ลงมาครับอยู่ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3น้องก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าวันไหนฝนตกนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ฝนตกนะครับ น้องก็จะไม่ได้ลงนะครับ น้องจะอยู่ด้านบนอย่างเดียวนะครับ นี่น้องแสนสวยนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ น้องแสนสวยดูร่าเริงครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ วันนี้ดูร่าเริงหน่อยนะครับ อากาศไม่ร้อน เนี่ยครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ ที่จะมาเล่นกับน้องแสนสวยนะครับ ก็มีเด็กๆนะครับ สวยขวัญใจเด็กๆครับ แสนสวยขวัญใจเด็กๆครับ ก็สามารถมาหาน้องได้นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ น้องแสนสวยจะลงมานะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาปกติจันทร์ถึงศุกร์นี่น้องแสนสวยจะไม่ลงมานะครับ เฮ้ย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  จะเอาของเล่นครับ น้องจะเอาของเล่น จะเอาของเล่น เอาแล้วครับไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ยโวยวายโวยวาย โวยวายโวยวาย ชื่อน้องแสนสวยครับ ใช่ครับ น้องแสนสวยคุณแม่แสนดาว นะครับ แสนสวยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ น้องแสนสวยครับ สามารถมาหาน้องได้นะครับ อุ๊ยอุ๊ยเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวครับที่จะมาเล่นด้วยนะครับกับน้องแสนสวยนะครับ ไม่ห่วงตัวครับสวยไม่ห่วงตัวแต่ ท่านใดที่จะมาถ่ายรูปและไม่ได้ถ่ายกับน้องก็เพราะว่าน้องอยู่ไม่นิ่งนะครับ น้องอยู่ไม่นิ่งน้องอยู่ไม่นิ่งครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านใดที่ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องนะครับ เพราะว่าน้องยังเด็กนะครับน้องยังไม่รู้ภาษาเรายังไม่ได้ฝึกนะครับเพราะว่าน้อง ยังไม่ถึงนะครับกับการที่จะต้องฝึกนะครับ ปล่อยให้น้องเล่นไปก่อนนะครับตามภาษาเด็กนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็อยากจะมาถ่ายรูปนะครับกับน้องแสนสวยนะครับแต่ น้องยังเด็กนะครับ เนี่ยครับ สวยเดินอย่างเดียวเลยครับสวยเดินโชว์ตัวอย่างเดียวเลยครับตอนนี้นะครับ ท่านใดที่จะมาป้อนอาหารก็ได้นะครับเราจะมีอาหารอยู่ที่ศาลาแดงนู้นนะครับสามารถซื้อมาให้น้องแสนสวยฝั่งนี้ได้นะครับ คือน้องแสนสวยไม่ค่อยจะกินนะครับแต่สามารถให้คุณแม่ได้คุณแม่แสนดาวกินได้นะครับสามารถซื้ออาหารมาให้แม่แสนดาวได้ น้องแสนสวยจะดื่มนมครับช่วงนี้ยังดื่มนมอยู่นะครับนี่ สามารถซื้ออาหารมาให้คุณแม่แสนดาวได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับนี่ครับน้องแสนสวยครับหรือจะมาหาน้องแสนสวยก็ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ เบาเบาเบาสวยเบา โอเคครับนี่ครับ หรือ ท่านใดที่จะมานะครับแม่แม่ FC ที่จะมาก็ สามารถสอบถามมาทางเพจเราก่อนก็ได้ครับเพจครอบครัวตัวกลมครับว่าวันไหนน้องลงมาวันไหนน้องไม่ลงมาเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ถ้าวันไหนน้องลงมาผมก็จะตอบแต่ หลักๆนะครับน้องจะลงมาเสาร์อาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์นะครับ เอาแล้วครับวิ่งแล้ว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 100 เมตรครับ100 เมตรหญิง เอ้ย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  แสนสวยขวัญใจเด็กๆครับนี่ โอเคนะครับอย่าลืมมาหาน้องนะครับอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ เฮ้ยเอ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 ้ย น้องก็จะเล่นตามปกติครับของน้องนะครับ เนี่ยครับ เบาๆลูกเบาๆสวยเบาๆโอเคครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องแสนสวยด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน